สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาปลูกทุเรียนกันต่อนะครับ นี่ก็เตรียมไว้ เรียบร้อยแล้วครับ ก็เดินผ่านมานะครับ เห็นลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ ก็งามมากครับมีอยู่ เจ็ดแปดต้นนะครับก็ออกลูก ติดผลนะครับเพียงแค่ปีเดียวนะครับ อันนี้ก็อายุอายุก็สิบกว่าปีแล้ว ก็ครั้งนั้นนะครับออกลูกนะครับ โดยการคว้านกิ่งเขานะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ ตัดแต่งกิ่งฮะแล้วก็ออกปีเดียวแต่หลังจากนั้นมานะครับเราก็ไม่มีเวลาทำอีกเลย จริงๆต้องบังคับให้เขาออกลูกนะครับ แต่ยังไงนะเดี๋ยวเราก็จะต้องทำให้เขาออกลูกให้ได้ฮะ แต่ช่วงนี้ไม่มีเวลาครับช่วงนี้ก็มาปลูกทุเรียนกันก่อนฮะ นี่ครับเดี๋ยวไปปลูกกันครับ ครับก่อนอื่นนะครับเราก็มา วิเคราะห์สาเหตุของทุเรียนนะครับที่เขา ไม่โตนะครับ ก็เป็นในลักษณะนี้นะครับก็ใบเหลืองครับก็คงจะไปต่อไม่ได้นะครับต้นนี้นะ เราก็เลย ปลูก ปลูกต้นใหม่นะครับเอาใกล้ๆกันครับแล้วก็ ต้นนี้ก็ จะเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับมีงานเกษตรนะครับ ก็อาจจะไปเดินเฉียวๆนะแล้วก็อาจจะยก มาสักต้นสองต้นนะครับมาปลูกใหม่นะ อันนี้ก็สองปีแล้วครับตั้งแต่ปีหกสามนะ ก็ไม่ได้ผลนะไม่ไม่โตนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับก้านยาวนะครับเพิ่งปลูกไปนะครับเพิ่งปลูกไปได้ สี่วันเองครับ เอามาแทนต้นเดิมนะครับต้นเดิมก็ปีหกสามเหมือนกันครับก็เขาจะเหลืองนะเหลือง ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่แล้วก็มาวิเคราะห์นะฮะน่าจะน่าน่าจะวิเคราะห์ถูกนะครับ น่าจะเกี่ยวกับหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือ ต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์ครับต้นตอนะครับอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์ ทำไมเราถึง ทำไมเราถึงฟันธงไปว่าต้น ต้นพันธุ์ไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่า มันก็มีหลายต้นนะครับที่เจริญเติบโตนะเดี๋ยวเราพาไปดูต้นอื่นก่อนนะ นี่ครับ อันนี้ก็ซื้อมาพร้อมกันนะ ซื้อมาพร้อมกัน อันนี้ก็ สิบเจ็ด สี่ หก สี่ครับหนึ่งปีกว่าๆหมอนทองนะ ก็เป็นหมอนทองนะ นี่ต้องบำรุงอีกหน่อย อันนี้ก็เหมือนกันครับ พร้อมกันครับอันนี้ก็เริ่มเริ่มแตก แตกใบใหม่แล้วครับแตกยอดใหม่แล้วเดี๋ยวต้องบำรุงกันต่อนะอันนี้ยังไม่ทิ้งนะ สำหรับต้นนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า หมอนทองครับ ซื้อมาพร้อมกันปลูกพร้อมกันแต่ว่าต้นนี้ทำไมเจริญเติบโตนะ งามมากครับเมตรกว่าแล้ว แล้วก็จะมี กิ่ง กิ่งพันธุ์นะครับพื้นเมืองนะครับเราเอามาเสียบเอาเม็ดมาเสียบไว้นะ แล้วก็ก็เจริญเติบโตเท่ากันแล้วครับเท่ากันเลย อันนี้เราก็ได้ตอนไว้ครับตอนไว้ก่อน ตอนเพื่อไปเสียบยอดต่อนะแล้วก็ จะตัดช่วงนี้นะครับตัดช่วงนี้แล้วก็ไป เสริมรากของต้นนี้แล้ว เราก็ได้ได้สามต่อนะครับ เสริมรากหนึ่งนะครับตอนหนึ่งนะครับแล้วก็มา เสียบยอดหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะทำในอนาคตต่อไปนะ นะครับ ก็จะมีบางต้นนะครับที่งามแล้วก็บางต้น ที่ไม่งามนะครับ ทั้งๆทที่พื้นที่ก็เป็นพื้นที่เดียวกันนะ ก็มีการบำรุงเหมือนเหมือนกันนะ ก็ใส่ปุ๋ยชีวภาพนะครับแล้วก็ ปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักที่เราหมักเองนะครับ หมักจากเศษอาหารบ้างแล้วก็จากมูลสัตว์บ้างนะ เนี่ยต้นนี้ก็งามครับงามหนึ่งปีนะครับ เท่ากันแล้วเท่ากับต้นเมื่อกี้ อันนี้ก็เตรียม เหมือนกันนะเราก็ฝังเม็ด ฝังเม็ดไว้นะครับฝังเม็ดพื้นเมืองไว้แล้วก็ จะทำการ เสริมรากต่อไปนะครับ อันนี้ก็ตอนเหมือนกันตอนเหมือนต้นเมื่อกี้ เพราะว่า พันธุ์พื้นเมืองนะครับที่เรามาปลูกนะครับเขาจะเจริญเติบโตเร็วมากครับแล้วก็เจริญเติบโตดีแล้วก็ โรคไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ยก็พร้อมๆกันครับอันนี้ก็ หมอนทองนะครับ สิบเจ็ด สี่ หก สี่นะครับก็ปีนี้ก็ เดือนแปด หก ห้านะครับก็ หนึ่งปีหนึ่งหนึ่งปีสี่เดือน นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับบางต้นก็ไม่ไม่ไม่โตเลย อันนี้เราก็อาจจะไม่เอาไว้นะครับ อาจจะตัดเข้าไปเสียบ เสียบยอดเม็ดพื้นบ้านนะครับที่เราเพาะไว้นะ อันนี้เราก็จะเอาไว้ ไว้เสริมรากครับ พื้นบ้าน หลุมนี้ก็จ้องไว้แล้วครับอาจจะต้องเปลี่ยน สำหรับต้นนี้ก็งามอยู่ครับ นี่ครับพร้อมกันพร้อมกันก็ ก็จะมีงามบ้างไม่งามบ้างนะครับ ต้นที่เจริญเติบโตดีบ้างแล้วก็ไม่ดีบ้างนะครับ ปะปนกันไปนะครับ ก็น่าจะเกิดจาก กิ่งพันธุ์นะครับกิ่งพันธุ์ต้นตอนะครับอาจจะไม่แข็งแรงนะครับ สันนิษฐานไว้นะครับเพราะว่าพื้นดินเพราะว่าสภาพดินนะครับก็เหมือนเหมือนกันนะ ก็เป็นการวิเคราะห์ ปัญหานะครับ ปัญหาการปลูกทุเรียนนะครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็เป็นทุเรียนมือใหม่นะครับ ก็ ลองผิดลองถูกกันไปครับ อันไหนไม่ดีเราก็แก้ปรับปรุงนะครับ แล้วก็ ถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆก็ ไปไม่ได้จริงๆก็เปลี่ยนครับ ซื้อมาปลูกใหม่ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ หลังจากที่เราไปวิเคราะห์ เรื่องของ การโตไม่โตนะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ วิเคราะห์เสร็จแล้ววันนี้ก็ ก็มาดูการปลูกนะครับของทุเรียนต้นนี้นะครับ สำหรับ ต้นพันธุ์ต้นนี้นะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นพันธุ์ กระดุมนะครับ กระดุม ปลูกครับปลูก ปลูกนะครับ ปลูกเมื่อวานนะครับ วันนี้วันหวยออกนะครับ วันที่สิบหกเดือนแปดนะครับหกห้านะครับ ซึ่งมาแก้เข้าใหม่ครับ เมื่อวานมามาปลูกนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ฝนก็ดำมาแล้วเราก็เลยตั้งทิ้งไว้ แล้วก็เอาดินกบไป บางส่วนนะครับ แต่ด้วยความฉุกละหุกนะครับ เมื่อวานนะครับ ฝนก็หน่ำมานะครับ เราต้องรีบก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 บแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนแล้วก็แล้วก็มาแก้ไขในวันนี้นะครับพอเมื่อวานนะครับ เราได้หันหน้า หันด้านนี้ด้านนี้นะครับ เป็น น่าจะเป็นหลังใบนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นหลังใบ ไปทางทิศตะวันออกครับ ซึ่งซึ่งไม่เหมาะนะครับ ก็จะต้องหันหน้าใบนะครับ หน้าใบ หน้าใบอย่างนี้นะ ไปทางทิศตะวันออกนะครับ เราก็เลยมากลับกลับด้านนะ กลับด้านใหม่วันนี้ แล้วก็มาแก้เรื่องระบบรากด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะไม่ให้ มีปัญหาแบบเดิมๆนะครับ เพราะว่าของเดิมเราไม่ได้แกะรากนี้ออกเนี่ย อันนี้รากแก้วเราก็ตัดไปแล้ว ก็ค่อยๆค่อยๆนะครับ ค่อยๆค่อยๆแกะรากเขาออกนะด้านข้าง ให้เขาแผ่ออกนะแล้วก็เอาดินดินลงนะ ซึ่งเมื่อก่อนครับเราเราปลูกนะครับ ก็นี่อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ เราก็ไม่ได้ไม่ค่อยแกะรากเขาออกเรากลัวรากเขาขาดนะอันนี้ขาดละ แล้วก็ค่อยๆนะครับ ให้เขาแผ่ออกด้านข้างอย่างนี้นะแล้วก็เอาดินลงนะ ก็เป็นวิธีการปลูกนะครับ ต้องให้ ความละเอียดกับเขาหน่อยครับ ก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับ เดี๋ยวรากก็ขาดหมด ก็ค่อยๆแกะนะ เพราะเมื่อก่อนเราปลูกนะครับ เราก็เอาลงลงแล้วไม่ได้แกะราก ไม่ค่อยได้แกะราก ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่รากไม่เดินนะ นี่เราก็ไม่อยากเกิดปัญหาแบบเดิมๆนะครับ ก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยครับเราก็ทุเรียนมือใหม่นะครับ อยากปลูกอะไรก็ปลูกครับ ไม่ได้ปลูกตามกระแสปลูกเพราะความชอบด้วยนะ นี่ครับเราก็ จะดึงรากฝอยเขาออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาดินลง ดินลงแล้วก็ให้เขา แผ่ออกนะครับแล้วก็เอาดินลง ก็ทำอย่างนี้ก็น่าจะรอดนะครับน่าจะรอด แล้วก็หลังจากที่ เราลงดินไปเรียบร้อยแล้วครับ ต่อจากนี้ก็คือการบำรุงนะครับ ช่วงหนึ่งเดือนนะครับเราจะไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลย เราจะใส่แต่ ปุ๋ยปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ น้ำหมักชีวภาพแล้วก็ เกี่ยวกับปุ๋ยหมักนะครับ ด้านล่างเราก็รองด้วยปูนขาวนะครับแล้วก็ขี้เถ้านะครับ กันรากเน่านะ เนี่ยก็ขยายรากก็ออกมาอย่างนี้ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก็กลบดินกันต่อนะ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ นี่เราก็มาดูต้นนู้นนะครับก็เป็น หมอนทองนะครับสามปีนะครับ ก็เป็นพันธุ์เพาะเม็ดของเรานะครับ นี่ก็สามปีแล้ว ก็ได้แค่นี้ครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะออกลูกแต่ไม่รู้ว่าเขาจะออกเมื่อไหร่นะ วันนี้เราก็มา ปลูกกระดุมกันก่อนครับวันนี้ ครับก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการปลูกนะครับ ทุเรียนพันธุ์กระดุมนะครับ วันนี้นะครับวันที่สิบหกนะครับเดือนแปดหกห้านะครับจริงๆแล้วเราปลูกเมื่อวานนะครับเรามาแก้ แก้กลับด้าน หน้าใบหลังใบกันใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนักครับก็ทำไม่ทันนะ วันนี้ก็มาปลูกเป็นที่เรียบร้อยครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะครับต้องรอดูกันยาวๆครับ ก็โอเคครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับเข้าสวนสไตล์เรานะครับได้มีคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เกี่ยวกับการเข้าสวนนะครับทำอะไรต่างๆนะ ก็จะมาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราก็จะกางสแลนให้เขานะครับแล้วก็เดินระบบน้ำใหม่นะ ก็โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอตัวไปกางสแลนให้เขาก่อนนะแล้วก็เดินระบบน้ำใหม่ ไปแล้วครับ